ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับบนช่อง YouTube Man ที วี Channel นะครับพบกับผมนะครับช่างแมนนะฮะ รัตนบุรีนะครับผม อ่ะวันนี้ก็จะพามาดู ตัวระบบนะครับปั๊มนะครับ บ่อบาดาลแบบโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้เป็นถังเก็บนะครับถังเก็บน้ำนะครับผม อ่ะตัวนี้เป็นเดินไว้ชั่วคราวนะครับเดี๋ยวพามาดูนะครับที่ ตัวสำคัญหลักนะครับ นะครับ ตอนนี้แดดจ้านะครับผม ตัวนี้ติดตั้งไว้สามแผงนะครับ นะครับ แผงสามร้อย สามร้อยยี่สิบวัตต์นะครับประมาณนี้นะครับผมสามแผงนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูสเปคแผงนะครับ อ่ะ นี่นะครับมืดนะครับ นะครับสเปคแผงก็ตามนี้นะครับ สี่สิบหกจุดหก โวลต์นะครับ สามร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับอ่าแผงละสามร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ นะ ตอนนี้ก็ สูบน้ำลงที่บ่อนะครับ สูบจากบ่อบาดาลลงมา ทิ้งไว้ที่ บ่อน้ำนะครับ ตอนนี้ผมใช้ อ่ารอบ ของตัว submerse นะครับอยู่ที่ สองพันห้าร้อย รอบนะครับ อ่า นะครับผมใช้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย รอบนะครับก็ สูบน้ำนะครับด้วยท่อ สองนิ้วอ่า นะครับผมขึ้นมานะครับ นะ สองพันห้าร้อย รอบก็จะประมาณนี้นะครับพอดีผมตั้งไว้อยู่แค่นี้เนาะนะครับถ้ามันเอาเร็วนะครับเกินไปมันก็ สูบจากบ่อไม่ทันนะครับ ตอนนี้กำลังไฟที่ได้นะครับสามแผงนะครับได้อยู่ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสี่ โวลต์นะครับ เดี๋ยวไปดูที่ รอบ นะครับ รอบมอเตอร์นะครับอ่ารอบของ submerse นะครับผมตั้งไว้นะครับให้มันสูงสุดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย รอบนะครับอ่าปกติตั้งสูงก็ได้นะครับแต่ผมจะเอาประมาณนี้นะครับ ตอนนี้กระแสอยู่ที่ สองจุดเจ็ด นะครับ สองจุดเจ็ด แอมป์นะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่ สามร้อยสิบเก้า นะครับ สามร้อยสิบเก้า วัตต์นะครับ กำลังโวลต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ หนึ่งร้อยสิบสาม โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ มีสองชุดนะครับผม ชุดเบรกเกอร์นะครับแล้วก็ชุดกันฟ้าผ่านะครับมีสองชุดนะครับสองชุดนะครับ ชุดหนึ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับชุดแรกนะครับ ตัวกันฟ้าพร้อมกับเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับ ตัวนี้จะควบคุมนะครับใน บอร์ดนะครับในตัวควบคุมปั๊มโซลาร์เซลล์ นะครับผมเป็น submerse โซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับตัวนี้จะ เป็น เป็น control นะครับ ตัวนี้โวลต์สูงนะครับผมตัวนี้โวลต์สูงนะครับ รับได้ถึงกี่โวลต์เลย นะครับ สูงสุดนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าโวลต์นะครับ อ่า รับ กำลังไฟ input เข้ามานะครับสูงสุดหนึ่งร้อยแปดสิบห้าโวลต์นะครับ นะครับผมรับขึ้นมานะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับ ตัวที่สอง ก็จะมีชุดกันฟ้านะครับแล้วก็มี เบเกอร์ ดี ซี นะครับมาหนึ่งชุดนะครับมีสายวิ่งมานะครับ อ่าปิดกล่องไว้นะครับ นะครับอีกหนึ่งชุดอยู่นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเอาไว้ ดึง submerse นะครับตรงนี้ นะครับ จากน้ำเนี่ยนะครับ ดูดจากบ่อนะครับวิ่งตามท่อไปนะครับไปขึ้นแท้ง แท้งกักเก็บน้ำอยู่ด้านบนตรงนู้นนะครับ อ่ะ ด้วยการแยกใช้ submerse สองตัวนะครับตัวแรกจะดูดจากบ่อบาดาลขึ้นมานะครับตัวที่สองจะดูดจากบ่อน้ำ ขึ้นมาเก็บไว้ในถังพักนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้รดนะครับต้นไม้นะครับต้นมะม่วงนะครับ อ่า ในบ่อก็เลี้ยงปลานะครับกระชังตรงนั้นก็เป็นบ่ออนุบาลของ ปลานิลนะครับผม ก็มีนะครับ พืชต่างๆนะครับปลูกไว้รอบ นะครับนี่เลยนะครับผม นะนะครับ ตัวนี้นะครับมันเป็นกล่องนะครับ อ่าซึ่งเป็นกล่องเดิมนะครับเดิมติดตั้งอยู่สองแผงนะครับตัวโซลาร์เซลล์นะครับ ไอ้เจ้าตัวกล่องนี้นะครับ มันรองรับอยู่ที่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับถึง เก้าสิบหก โวลต์นะครับซึ่งถ้าไฟแรงกว่านี้มันจะรับไม่ได้นะครับก็ผมก็ต้องเอามาต่อนะครับให้มันใช้กับสองแผงนะครับส่วน ส่วนเจ้าอีกกล่องหนึ่งนะครับกล่อง control ของตัว submerse ที่ดูดน้ำบาดาลนะ ของผมให้มันใช้สามแผงไปเลยนะครับเพื่อที่จะให้มันได้กำลังไฟนะครับที่สูงขึ้นนะครับ ครับซึ่งอยู่ในตัวกล่องนี้นะครับผม น้ำก็ ไหลทั้งวันนะครับไหลตั้งแต่เช้านะครับ ตั้งแต่ประมาณ พระอาทิตย์เริ่มขึ้นนะครับ อ่าแดดหลัวๆสลัวมาอย่างนี้ประมาณหกโมง อ่าก่อนหกโมงเช้านะครับตีห้ากว่าๆประมาณนี้นะครับเริ่ม มองเห็น อะไรแล้วนะครับก็ทำงานทันทีเลยนะครับ อ่านะครับผมก็ดูดอยู่งี้นะครับดูดขึ้นมาอยู่งี้ทั้งวันนะครับ จนถึงประมาณหกโมงเย็นนะครับ ก็จะดับไปนะครับ หรือตามสภาพแวดล้อมตามสภาพอากาศนะครับบางครั้งก็ฝนตกช่วงบ่ายช่วงอะไรก็ ดับไปนะครับแต่ว่าถ้าฝนตกมีแดดมีอะไรกำลังไฟพอนะครับ ไม่ตกจนถึงแปดสิบโวลต์นะครับ ก็ยังทำงานอยู่นะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ก็นะครับเดินไว้ชั่วคราวนะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้เดินไว้ชั่วคราวนะครับ ตัวนี้เป็นท่อขนาด อ่า ท่อนิ้ว นิ้วสองนะครับท่อนิ้วสอง นะครับต่อขึ้นมา จากนิ้วสองมาโหลดเหลือหนึ่งนิ้วนะครับ เหลือหนึ่งนิ้วก็ยิงขึ้นไปนู่นเลยนะครับ บนแท้งนะครับ แท้งตัวนี้ กี่ลิตรเอ่ย นะครับ ไม่แน่ใจนะครับผม ไม่รู้เขียนไว้หรือเปล่านะครับเป็นแท้งใหญ่นะครับผม น่าจะ สองพันห้า หรือเปล่านะครับ สองพันห้าร้อย ลิตรหรือเปล่าประมาณนี้นะครับผม อ่ะก็จะมี นะครับ ต้นไม้อยู่รอบนะครับ นะครับผม มีปุ๋ยมงปุ๋ยหมักนะครับ ครับ ใกล้แทงน้ำนะครับก็มี นะครับผม นะครับเดี๋ยวซูมเข้าไปครับ นะครับจะเห็นอะไรนะครับรังต่อด้วยนะครับหนึ่งรังนะครับตรงแทงน้ำนะครับ นะครับผม นี่นะครับ รอบบ้านนะครับผมตัวนี้เป็นบ้านสวนนะครับ นี่นะครับ อาจจะย้อนแสงนะครับ ขนุนก็ออกกันอย่างนี้เลย นะครับผม ออกบนดินกันนะครับ ก็มีท่อนะครับ เรียกว่าท่ออะไรแล้วล่ะ ท่อพี อะไรแล้วนะครับเรียกผิดขออภัยนะครับเรียกไม่ถูกนะครับ ก็วางสปริงเกอร์ให้เป็นจุดเป็นจุดนะครับ ในโคนต้นไม้นะครับก็จะมีสปริงเกอร์นะครับ เอาไว้รดน้ำต้นไม้นะครับเวลารดน้ำต้นไม้ก็เปิดก๊อกนะครับเพื่อที่จะ ไหลลงมาจากแท้งนะครับเป็นรดน้ำนะครับ ต้นมะม่วงนะครับ นะครับผม ก็บรรยากาศก็น่าอยู่นะครับอยู่ที่บ้านสวนนะครับ นะครับผม ตัวนี้ก็ นะครับ ก็เรียกกันก็ อะไรแล้วล่ะนะครับถั่วฟ้านะครับภาคกลางนะครับไม่รู้เขาเรียกถั่วอะไรนะครับ ปลูกไว้ในทุ่งนานะครับ ตัวนี้เอาไว้เป็นพืชคลุมดินนะครับ เวลามันโดนน้ำต้นมันก็จะตายนะครับเดี๋ยวเวลาเรา ไถนะครับไถก็ไถกลบตัว ต้นของมันไปเลยนะครับต้นของมันอยู่นะครับในทุ่งนานะครับ ไถก็จะไถกลบต้นมันไปเลยนะครับเพื่อที่จะให้มันเป็นปุ๋ยนะครับพอมันไปเจอน้ำนะครับมันก็จะ จะสลายนะครับ จะเปื่อยจะยุ่ยจะสลายออกไปเป็นปุ๋ยนะครับให้กับ ต้นข้าวต่อไปนะครับเวลาเราทำนานะครับผม นี่ตัวนี้ก็นั่งทุบนะครับ นั่งทุบเอาเมล็ดมันออกไว้เป็นเมล็ดพันธุ์มันนะครับเพื่อที่จะไปหว่านนะครับ ในปีต่อๆไปนะครับ ส่วนตัวเปลือกมันก็จะไป เทในทุ่งนาเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะให้มันไปเป็นปุ๋ยนะครับ เหมือนเดิมนะครับผมนี่นะครับ ไม่ได้เอาไปเผาทิ้งนะครับผม ถ้าเผาทิ้งก็ ลุกไฟดีนะครับติดไฟดีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปุ๋ยนะครับผม นี่นะครับ นะก็ นะครับแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผม นะครับ มะม่วงนะครับเยอะนะครับผม ไม่ค่อยได้กินนะครับ เพราะว่า เวลามีเยอะนะครับก็ไม่ ไม่ชอบกินนะครับก็ให้ นะครับบ้านใกล้เรือนเคียงมาเก็บมา เอาไปนะครับทางนู้นก็มีต้น ขนุนนะครับ มี เตานะครับเตาเผาถ่านนะครับ นะครับไม่ใช่ จอมปลวกนะครับตัวนี้เป็นเตาเผาถ่านนะครับ เดี๋ยวพาเดินมานะครับดู ริมน้ำนะครับ โอ้ตรงนี้เย็นนะครับ ครับ เอ่อตรงนี้เป็นบ่อเลี้ยงกบนะครับ บ่อเลี้ยงกบกระชังเลี้ยงกบนะครับ ส่วนถัดไปตรงนู้นก็เป็นปลานะครับ เป็น ลูกปลานะครับเป็นพันธุ์ปลานะครับเป็นปลานิลนะครับผม ที่ได้มาจากกรมประมงนะครับที่เอามาแจกนะครับแล้วก็เอามาอนุบาลนะครับ ในกระชังก่อนนะครับ ถ้าปล่อยไปเลยไม่ได้นะครับเพราะว่าปลาที่อยู่ในบ่อมันมีตัวใหญ่นะครับแล้วมันไปกินนะฮะ ไม่เหลือนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม นะครับ ร่มรื่นนะครับก็เย็นนะครับผม ถ้ามีศาลากลางน้ำนี้นะครับคงจะนะครับ ดีกว่านี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็นะครับลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ